คือคือเรื่องอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับผมพูดกับกกพมาหลายรอบผมบอกว่าการที่เอา ไฟฟ้าเนี่ย นะครับ ไปขายอีกต่อหนึ่งเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมเห็นว่าเป็นเรื่องการค้าเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเพราะเป็นเอกชนไง ขนาดกฟผเป็นเป็นเป็นหลวงยังต้องมาขออนุญาตเนี่ย แล้วเนี่ยเอาไฟฟ้าเอาไปขายต่ออย่าว่าแต่อพาร์ตเมนต์ในพวกหอพักด้วย เพราะว่าผมก็ได้รับร้องเรียนมา
พอพักดู
แล้วไปขายกันกำหนดราคาเอง
ใช่ค่ะ
ได้ยังไง
แปดบาทสิบบาทสิบเก้าบาท
ทาง คณะกรรมการกกพ ที่ผมเคยคุยด้วยเมื่อปีที่แล้ว ก็รับไปพิจารณาแล้วก็มาบอกผมว่าเรื่องนี้ตอนนี้โอนไปให้ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ผมถึงบอกว่าสรุปแล้วเรื่องค่าไฟมาอยู่กับใครกันแน่ ฮะ ผมก็ประหลาดนะ ขนาดกฟผทั้งองค์กรเลยมีกฎหมายรองรับ อยู่แล้ว กลับบอกว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของฉัน ฉันเป็นคนกำหนดค่าไฟต้องมาขออนุญาตฉัน แต่อพาร์ตเมนต์หอพักบอกไม่อยู่ในอำนาจไปอยู่กับ คุ้มครองผู้บริโภค เห็นไหม นั่นอะไร ผมพยายามแก้แล้วแต่วันนี้ผมไม่ได้คุมสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค แต่ผมกำลังจะต้องแก้กฎหมายให้คุมไม่ได้ นะครับ ผมบอกว่านี่เป็นการค้า เอาไฟฟ้าไปขาย บางบางแห่งเนี่ยผมได้รับการร้องเรียนไปตรวจสอบ เจ็ดแปด บาทอย่างเงี้ย มันไม่ถูกมันทำได้ยังไง
สิบห้าบาทเลยค่ะ
ผมก็เห็นด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่อำนาจรัฐมนตรีที่ผมบอกไง
บางที่
ผมเพิ่งเคยเห็นกระทรวงเนี้ยที่รัฐมนตรีแทบไม่มีอำนาจทำอะไรเลย เขาจะกำหนดส่วนผสมน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เป็นอำนาจอธิบดี รัฐมนตรีไม่เกี่ยว อืม เขาจะขึ้นราคาน้ำมัน ก็ไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีขึ้นได้เลย รัฐมนตรีไม่มีอำนาจสั่งให้ลงให้ขึ้นให้ลดไม่มี แต่รัฐมนตรีโดนด่า ผมไม่รู้ใครเป็นคนออกแบบระบบ คงจะเป็นพวกนายทุนโบราณนั่นแหละ แต่ผมจะต้องมามามาพังพวกนี้หมด เนี่ยคือสิ่งที่ผม พยายามทำงานอยู่ ผมนี่จะบอกว่าไม่ง่ายเลยครับ สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ผมต้องสู้กับระบบ สู้กับปัญหา สู้กับโครงสร้างและก็ต้องสู้กับอิทธิพล ทุกวันเนี่ยผมทำงาน วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงผมอยากให้มีสักสามสิบหก กลางวันผมพยายามเอางานที่ไม่สำคัญ ออกไปให้หมด ไองานเกาะโพเดียมเนี่ยผมแทบจะไม่มีเลย นะ ขนาดอย่างเงี้ย ผมยังแทบจะไม่ได้นอน เพราะว่า เอกสารต่างๆ การร่างกฎหมายต่างๆผมคุมเองหมด งานเอกสารผมก็ไปเซ็นตอนดึก งานผมก็ไม่เคยค้าง แฟ้มงานมาทุกวัน มีประชุมทุกวัน มีงานทุกวัน ทั้งงานงานหลักและงานรองในฐานะรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการเพียบไปหมดเลย เยอะไปหมดไม่ใช่แค่ พลังงานนะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ด้วยนะครับ ในฐานะ ที่ผมเป็นรองนายกกำกับดูแล นะครับ คณะกรรมการอะไรอ่ะ ค้ามนุษย์ ผมก็เป็นประธาน เออ เรื่องอะไรนะผู้สูงอายุผมก็เป็นประธาน อืม นะ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะของกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ ผมก็เกรงใจเขาเราก็ไม่รู้จะเอาเวลาตรงไหนเขาก็อยากจะประชุมเราผมก็แน่นไปหมดก็ขยับกันไปขยับกันมา กลางวันก็หมดแล้วเวลา ก็ต้องทำกลางคืน ต้องร่างกฎหมาย ต้องแก้ปัญหา นู่นนี่นั่น เยอะไปหมดเลย นะครับ นี่เนี่ย ก็ทำงานแบบนี้ครับ ถึงได้บอกว่า เป็นชะตากรรม ที่ต้องมาทำอยู่แบบนี้ นะครับ เพราะว่าต้องการแก้ปัญหาให้ประชาชน จริงๆอันนั้นคือ เป้าหมายที่ผมยังอยู่ใน การเมืองวันนี้ ครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน อะไรนะ ที่ผมสามารถชี้ได้สั่งได้ว่า ให้เสร็จวันนั้นวันนี้ นะครับ ขนาดที่กำลังผลิตอยู่ตอนนี้ก็กำลังทดลองอยู่ก็ผ่านการทดสอบไปสองขั้นหรืออีกหนึ่งขั้นก็ยังไม่เสร็จ นะครับอันนั้นก็คือที่คิดว่าจะทำเอง ไอ้ส่วนนี้ก็กำลังขอความร่วมมือ ตอนนี้ผมก็เรียนเลยว่า ก็ติดต่อขอความร่วมมือไปที่ ขออนุญาตเอ่ยนามสักบริษัทหนึ่งก็หัวเว่ย นะครับแล้วก็อีกหลายบริษัทเพื่อให้เขามาเข้าโครงการ นะครับในราคาหาทางยังไงจะให้ต่ำกว่าราคาท้องตลาดทั่วไป เพราะผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่เล็กๆน้อยๆถ้าโครงการนี้เดินหน้าผมว่ามันเป็นจำนวนมากพอสมควรที่จะสามารถขายได้แล้วก็ติดตั้งให้กับประชาชนได้ นะครับ ก็ขอความกรุณาเหล่านี้ว่าถ้าเขาสามารถช่วย หาราคาโรงงาน หรือได้กำไรเล็กน้อยแต่ปริมาณเยอะ มาเข้าโครงการเรา นะครับอันนี้ก็กำลังเร่งประสานอยู่แล้วก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยท่านรัฐมนตรีก็กำลังช่วยกันประสาน ครับ คือในแง่จิตวิทยาผมคิดว่าเขาเห็นแล้วว่าผมเอาจริง นะครับ แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาต้องแจ้งต้นทุน แต่เชื่อไหมครับผมไม่รู้หรอกของใครต้นทุนเท่าไหร่เพราะเขาบอกเป็นความลับรัฐมนตรีก็รู้ไม่ได้ เวลารายงานผมเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าอันนี้ของบริษัทของปตท อันนี้ของบางจากอันนี้ของอะไร ที่ใครขายกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าบริษัท A บริษัท B บริษัท C เห็นไหมครับ
เขาให้ เอ บี ซี
ขนาดผมเป็นรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอะไรเลย ไม่บอกที่บริษัท
นี่นี่เพิ่งรู้นะ
แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ต้องการรู้บริษัทผมต้องการรู้ราคา แล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าเป็นไปได้ยังไงราคาแพงกว่าตลาดโลก
อ่า
ผมก็เลยมีแนวทางมาออกกฎหมายมาเขียนกฎหมายที่ผมบอกเนี่ย ว่าจะต้องแก้ยังไง นะครับ ไอ้สิ่งที่บอกว่าประกาศไปเมื่อวันที่สิบห้ามีผลสิบห้าเมษายนเนี่ย ประมาณหลังจากนั้น ห้าหก เดือนผมก็รู้แล้วว่าต้องแก้ยังไง แล้วผมก็เอาปัญหาที่ได้เอาข้อมูลที่ได้รับเนี่ยแหละไม่ต้องรู้หรอกว่าของบริษัทไหน แต่เรารู้ว่าปัญหาคืออะไร ก็เอาตรงนั้นมาเป็นโครงสร้างในการเออมันเป็นแนวทางในการเขียนโครงสร้างใหม่ในกฎหมายที่ผมบอก
อืม โอเค